เออ อ่ะ มาทำกันในช่วงที่แบบว่าหิวข้าว โหยโหย ตื่นเช้า สภาพ <laughs> ทุกอย่างคือเรียวหมดเลยค่ะ ไม่เคยจัดแต่งอะไรเลยนะเนี่ยนะคะ ในการทำคลิปนะคะ ไม่มี นอกจากแต่ง นอกจากฟิลเตอร์อย่างเดียว <laughs> บ้าบอ เดี๋ยวสายมูจะตกใจถ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์ Queen Queen หรือ King คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะ แต่อาจจะไม่มีใครรู้นะคะ King อาจจะ King ไหม King หรือ Queen of Wands นะคะ หน้าเหมือนผู้หญิงเลย แล้วมีจิ้งจกอะไร ตุ๊กแกอะไรมากมาย 3 ตัว งวดนี้หรือเปล่า <laughs> ว่าไป คุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะ แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้เลือกใครเลยนะคะ เพราะคุณมองว่าชีวิตคุณนะมันยุ่งเหยิงอยู่ตอนนี้มันไม่สามารถจะรับใครเข้ามาเพิ่มได้แล้ว คุณไม่มีเวลาบริหารอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าคนเข้ามาจริงๆจะต้องเข้าใจในความเป็นคุณจริงๆแล้วรับความเป็นคุณได้ ซึ่งมันหาไม่มีนะ คุณมองดูแล้วว่าไม่ใช่ไม่มี แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของคุณ คุณยังไม่กล้าเล่าความเป็นไปในชีวิตณโมเมนต์ปัจจุบันให้เขาฟังเลย เพราะคุณคิดว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจคุณอยู่ดีอ่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่า มันไม่มีประโยชน์นะคะ มันเปลืองน้ำลาย อะไรอีกอ่ะ คุณมองตัวคุณเป็นยังไง ว้า ตายแล้ว energy ใครเนี่ย ทำไมมันมีแต่อุปสรรคปัญหาอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เหมือนเพลงของคุณแอมเลย อุปสรรคมันเยอะไป <laughs> เปลี่ยนเนื้อให้เขา อุปสรรคมันเยอะดีอย่างนี้ไม่น่าเบื่อ เฮ้ย 8 ดาบกลับหัวนะคะ 6 ดาบ คุณแบกปัญหาไปด้วยตลอดเสมอเลย ในชีวิตทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตแบบมีปัญหาแหละก็ยังทนต้องใช้ชีวิตไปแบบนี้ ต้องใช้มันไป ไม่บอกใครไม่พูดอดทนเก่งมากนะคะ เห็นไหม ปิดกั้นทุกๆสิ่งที่เป็น energy ที่สร้างมาสร้างปัญหาสร้างภาระเพิ่มให้กับตัวคุณ คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ คุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะรับปัญหาเพิ่มได้อีกแล้ว นะ คุณมีความรู้สึกว่าปัญหาที่คุณเจอมันเขาเรียกอะไรนะ มันเต็มแล้ว มันล้นแล้วนะคะ แล้วยังแก้มันไม่ได้ในบางเรื่อง เพราะเป็นเรื่องน่าจะเกี่ยวกับ บุคคล แต่คุณก็ยังจะคุณเป็นคนที่ ไม่หนีปัญหานะแล้วเอาปัญหาไปไหนมา เดท คุณพร้อมจบกับทุกอย่างเลย พร้อมไปเริ่มต้นใหม่ transform <coughs> ไพ่ Death เนี่ยมันเป็นไพ่ transform นะคะ transform ตัวเองเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้ไพ่ที่น่ากลัว มันไม่ใช่ไพ่ที่ บ่งบอกว่ามันจะเป็นหายนะของโลกไม่ใช่ มันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง คล้ายๆ Wheel of Fortune Death จะมีสองอย่าง Death คือถ้าไปเปิดในสำรับของถามเรื่องความรัก มันก็คือความสัมพันธ์ในจบแบบ complete นะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ใดมาก็ได้ นะคะ หรืออาจจะจบงานนะ ถ้าถามเรื่องงาน งานนี้จบแล้วไปทำงานใหม่ เริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จบกับคนนี้ละ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะกำลังจะ transform ตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ บทจะมาก็มานะลม เปิดยังไงก็ไม่มีทางที่จะมาทางนี้เลย มันลู่ลมไปทางไหนคะ อย่างนี้เขาเรียกได้ไหมแบบลมเปลี่ยนทิศไหมลมไม่เปลี่ยนทิศอะ <laughs> เนี่ยคุณอาจจะเป็นเนี่ย ธาตุน้ำนะมี